เลยป่ะอะไรป่ะรู้ รู้กันแค่นี้ถือว่ารู้กัน ถือว่ารู้ถือว่ารู้กันแค่นี้ โอเคป่ะ รู้กันแค่นี้นะ ตัวแรก ตัวแรกเนี่ยนะ ตัว M
心は進化するよもっともっと。そうそんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと。
มีคนที่ มีคนที่ฉลาด มีคนที่ฉลาดอยู่นะใจเย็นๆ พวกแกโดนพี่อู๋ปั่นปั่นเก่งจริงๆ ซี อี โอ นี่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้แดกหญ้าเหมือนตอนโยชิจะย้ายมิดอีกหรอกนี่ไงเห็นไหม เนี่ย มีคนเข้าไป มีคนเข้าไปคอมเมนต์อยู่นะครับว่าผมปั่นนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยเป็นตุเป็นตาไปกันหมดแล้วนะครับเอ็ดดี้มีโอกาสสูงถ้ามาเพราะมามิมิตอนนี้ไม่น่ามีพื้นที่ เอส เค เพิ่มมือได้เอ็ดดี้ยิงเอาไว้สัตว์ ถ้าแย่งเอ็ดดี้จากมิดโดนด่าแน่เอานี่ไง บางทีผมก็ผมผมก็เกรียนนะครับท่านผู้ชม พวกคุณก็รู้อยู่ว่าผมเนี่ยแผ่วพราวนะครับเวลาตลาดซื้อขายมาเนี่ยผมค่อนข้างแผ่วพราวผิวไหวฉับไว แล้วก็ เป็นตุเป็นตะเก่ง นะครับ ผมไม่เคยออกมาพูดเลยนะแต่ครั้งนี้ต้องออกมาพูดสักหน่อยว่าอย่าลืออย่าลือไปเยอะอย่าลือไปเยอะนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมากไม่มีอะไรในกอไผ่ ยังไม่มีอะไรในกอไผ่แค่นั้นเองนะครับผม <coughs> ผมหนีพี่บอมมาที่จะมาหาข่าวจริงเหรอขอข้าวหมูสเต๊ะหน่อยครับหายแล้วกลับมาแล้วครับแต่ว่ายัง ยังไม่ได้ลงเล่นนะครับเพราะว่าเพราะว่าทีมมันเล่นชุด อี เอ Scrimmage ชุดชุดไอกากไปแล้วเขาก็เลยเขาก็เลยไม่เล่นนะครับผมอืม ขอดูเงียบๆ <laughs> ถ้าเบียมได้เอ็ดดี้ต้องปล่อย Zelfur โอ้ยตายแล้วสวัสดีทุกคนด้วยครับน้องฟ้องอีอี พี่อูสิทธิ์จานบอมปั่นเก่งก็ สยบข่าวลือไปแล้วกันช่วงนี้ไงก็อย่าจับคนนู้นคนนี้มาโยงมั่วนะครับผมอย่าจับมาโยงกันแต่ถามว่า มีดูดูไหมมีมีมองมองมีเมียงมองไหมหรืออะไรเงี้ยยังไง ยังไงสควอตก็ต้องเพิ่มคนอะเพราะว่า เพราะว่า มันสำรองมันยังไม่พอนะครับผมก็ต้องมีการเพิ่มสควอต หลายๆอย่างแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อ่า ผมผมอยากได้โค้ชเก่งๆสักคนหนึ่งแบบโปรไฟล์ดีๆหรืออะไรเงี้ย แต่ว่ายังยังยังหาไม่เจอครับยังหาไม่เจอหรือเธอไม่มีมันมันหายากมันหายาก ตอนตอนโยชิผมเชื่อนะที่จะกลับมา คนอย่างผมเนี่ยถ้าจะปั่นสวัสดีครับฟิลสวัสดีคนอย่างผมเนี่ยถ้าจะปั่นอะไรนะถ้าจะปั่นนะย้ำนะว่าถ้าจะปั่น ผมชอบเอาเรื่องจริงมาปั่น ปั่นให้หลุดออกจากตัวผมนึกออกปะ ผมจะไม่ปั่นคนที่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ยเอามาเข้าตัวผม เพราะเดี๋ยวมันจะหาว่าผมเนี่ย ไปเกาะเขานู่นนี่นั่นเขาเลย อย่างรอบที่แล้วที่ปั่นเยอะเนี่ยกูซื้อจริงไง แต่ก็จะมีคนที่ไม่เชื่อกูด้วยบอกว่ามึงอะขี้ฟันพี่อู๋ไอสัตว์สุดท้ายก็ซื้อจริงเงียบหมดเลยเหี้ยพวกที่มาด่ากูน่ะ เงียบหมดตอนแรกบอกโอ้ยแม่มึงเพิ่มมุ้ยคุณเอาโยชิกลับมาไร้สาระไอ้สัตว์ไม่จริงก็ก็จริงไง เพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยก็กรองนิดนึงกรองนิดนึงขอร้องว่ากรองนิดนึง เดี๋ยวก็หลุดคอนเซ็ปต์ไปไกลเพราะตอนนี้มีทีมเดียวที่นั่งปั่นก็คือทีมกู ถามว่าทำไมถึงออกมานั่งปั่น รู้ป่ะเพราะอะไร เพราะทีมอื่นไปแข่ง apac หมดเว้ยทีมอื่นไปแข่ง พี ซี เอส หมด ทีมกูไม่ได้แข่ง พอทีมกูไม่ได้แข่งทำไงฮะ กลัวคนลืมก็เลยออกมาหาอะไรเล่นแค่นั้นเองไม่ใช่ไม่ให้เกี่ยวกับลืมจริงกลัวเหงากูเหงาไอ้สัตว์นั่งดูเขาแข่งทุกวัน เอาจริงๆผมเนี่ยขอ recap ทาง PUBG Corp ไปด้วยนะก็คือแบบจะนั่งเชียร์นั่งเชียร์ทีมไทยไปด้วยนะในช่องผมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่า คิดไปคิดมาก็ขี้เกียจนะครับผมคิดไปคิดมาก็ขี้เกียจก็ไม่ขึ้นไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าแต่จริงขึ้นขึ้นได้นะจะมานั่งเชียร์ กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ ก็ก็ขึ้นได้ส่วนรอบนี้เนี่ย ที่รอบที่ที่เขาไปที่ที่แอดมินทีมงานผมไปเกริ่นว่ารอบนี้เพิร์มูจะมีเกี่ยวข้องกับ ตัว E ไหม จะมีเกี่ยวข้องกับตัว E ไหมคุณก็ไปตัว E ไกลกันเลย ไปไกลเลยหลาย E เลย นะครับผม อันนี้ผมผม ผมยอมพูดด้วยความสัตย์จริงตรงนี้ตรงตรงไปตรงมาคนที่อยู่ฟังคืนนี้ถือว่าโชคดี เพราะว่าคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ปั่น หรืออันนี้ถือว่าข้อมูลที่ไม่ปั่นเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมจะใบ้ตัวอักษรให้คุณฟัง แล้วเดี๋ยวสักพักผมจะไปละอันนี้ขึ้นมาใครอยากแคปแคปไป สวัสดีครับจิตานุสวัสดีครับ ฟังนะอันนี้ไม่ปั่นอันนี้ไม่ปั่นอันนี้ที่ออกมาคืออันนั้นมันโยงไปไกลแล้วเพราะฉะนั้นผมต้องสโคปพวกคุณลงมานิดนึงวันนี้ฝนตกพรำๆอารมณ์ดีก็เลยขึ้นมาบอก นะครับผม เอาเลยนะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะรู้ รู้กันแค่นี้ถือว่ารู้กัน ถือว่ารู้ถือว่ารู้กันแค่นี้ โอเคป่ะ รู้กันแค่นี้นะ ตัวแรก ตัวแรกเนี่ยนะ ตัว M ตัว M ตัว M จริงๆไม่มี E ไม่มี E E วันนั้นน่ะคือคอนเทนต์ที่นั่งกินข้าวกันแล้วเมาปลาดิบ วันนั้นเนี่ยเมาปลาดิบนึกออกว่าเมาปลาดิบจริงๆเพราะว่าแดกไม่หมดแดกบุฟเฟ่แล้วแม่งแบบ ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สไอ้สัตว์สั่งแซลมอนมาห้าชุดไอ้เหี้ยแล้วแม่งใส่มาเป็นกะละมังมาให้มึงแดกอ่ะมึงแดกแซลมอนมึงจะอ้วกมาเป็นปลานิลอยู่แล้วไอ้เหี้ย ตัว M ตัว M ตัวแรกตัว M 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 โอเคป่ะ แล้วก็ พอแล้วดีกว่าเหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไม่จะไม่สนุกดิเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกอะดิ เดี๋ยวมันจะไม่สนุกอะพอแล้วเอาตัว M พอตัวเดียวตัวเดียว แล้วก็ส่วนไอ้กากเนี่ย ส่วนไอ้กากก็ ผมจะ นั่งคุยกันแล้วกับทีมงานนะครับ น่าจะมอบสัญญาให้ไอ้กาก อยู่ที่นี่แหละนะครับผม ฟอร์มดีเหลือเกิน ฟอร์มดีวันดีคืนนะ ก็เดี๋ยวจะ มอบสัญญาจริงจังให้กากแบบ รวมทีมกันไปตลอดไปยาวๆเลยนะ ก็อยู่แชมเปี้ยนชิพกันไปยาวๆสำหรับไอ้กาก อันนี้ไม่ได้โกหกไอ้ขึ้นมาพูดนี่คือกูไม่ได้ปั่นเลยนะเว้ยเพื่อนมึงจะเชื่อก็ได้มึงไม่เชื่อก็ได้มึงจะคิดว่ามึงจะเป็นตัว E ก็เรื่องของมึงนะเว้ย อันนี้คือพูดมาไม่อยากไปพาดพิงคนนู้นคนนี้มั่วซั่วนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าแบบ เออแบบ ไปคนนั้นคนนี้นี่นั่นนู่น นี่คือของจริงนะ ถ้าผมพูดเนี่ย อันนี้อันนี้คือพูดมาเนี่ยดูหน้าผมด้วยหน้าผมไม่ได้ปั่นหน้าผมปั่นมันเป็นอีกแบบหนึ่ง เสื้อเมื่อไหร่จะเปิดขายครับ คงต้องรอทีม พี ซี เอส เขาขายกันขายกันไปก่อนนะครับ เพราะว่า คิวคิวขายของคิวบอยมันยาวนะครับผม ผมเป็นทีมเล็กๆ ยอดขายประมาณปีละยี่สิบตัวนะ ก็จะช้านิดนึง ก็จะช้านิดนึง แต่ถ้ามึงอยากให้ขายไวพวกมึงก็ช่วยๆกันซื้อหน่อยก็จะได้ขายไวๆ <laughs> เอ้ยเดามั่วเลยครับแปดหลักป่ะครับ ไม่มี ไม่มีแปดหลัก ไม่มีแปดหลัก โอ้โห ไม่มีแปดหลัก ไม่มี ไม่มี ส่วนเจ็ดหลักก็ไม่มี ส่วนเจ็ดหลักก็ไม่มี ไม่ไม่ใช่เป็นความจริงเลยครับ เจ็ดหลักแปดหลักเนี่ยไม่เป็นความจริง อันนี้ขึ้นมาตอบ ขึ้นมาตอบก่อนที่จะไปไกล ไม่จริง ปีนี้ไม่มี ปีนี้เนี่ยไม่มีตังฉีกอะไรเยอะขนาดนั้น อย่างที่พวกมึงก็รู้ดีว่ากูเพิ่งผ่อนโยชิหมด กูนี่อาร์เซนอล กูเนี่ยเพิ่งผ่อนโยชิหมดมึงจะเอาเงินไปซื้อใคร นึกออกปะ นี่กูจะกู้เหี้ยกูยังกู้ไม่ผ่านเลย เงินกูไม่ทิ้งเงินกูเงินกูออกเยอะมากกว่าเข้าอีกทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่คงไม่ได้ทุ่มอะไรเยอะแยะมากมายมึงก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก นี่ก็เข้ามาถึงว่าสยบข่าวลือนะก็ได้แบบเลิกลือกันได้แล้ว เลิกลือกันได้แล้ว แล้วก็ เป้าหมายหลักเนี่ย เอาจริงเนี่ยรักษาสิ่งที่มีอยู่ให้ได้ก่อน รักษาสิ่งที่มีอยู่ให้ได้ก่อน อันนี้คือคือ รักษาสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย แค่นี้ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับผม อืม แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เลิกลือ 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 เลิก เลิก อันนี้คือบอกทุกอย่างแบบ ตามความจริงทุกอย่างนะ เป๊ะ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  อันนี้คือนั่งคุยกับทีมงานมาแล้ว เมื่อกี้วันเมื่อวานบอก เฮ้ยว่าแม่งไปไกลแล้วว่ะเหี้ย ต้องกลับมาจริงจังกับเรื่องนี้สักนิดนึงว่า เออ มัน มันเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะแยะนะครับผม อืม ผมไม่ว่าพี่อยู่พี่ กูยังไม่ไป มาหลักนี่เสาไฟ ผ่อนโยชิติดยืมตังโยชิต่อจีเนียส มันมันไม่มีให้กูยืมมาเดี๋ยวมันไปรักษาไอ้ด็อปอยู่ช่วงนี้ ให้ผมไปเซ็นสัญญาไอ้เจ้าสุลต่านโอป้าว่ะปีหน้าพียังมีโครงสร้างเยาวชนไหมครับ คือคือผมอยากทำผมอยากทำทีมชุดเด็ก Purple Mood มาประมาณ ปีหนึ่งแล้วอะ เรื่องนี้มันแวบเข้ามาในหัวผมประมาณสักเดือน เอาจริงเรื่องนี้ผมคิดไว้เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมพูด กับทีมงานว่าผมอยากทำชุด เยาวชนชุด ยู ยี่สิบ เอาไว้สักชุดหนึ่งเผื่อเพื่อจะป้อนขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันมีมันมีเด็กที่ยิงโหดๆเยอะหลายๆคนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมโดนทีมงานขัดตลอด ผมโดนทีมงานขัดตลอดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงวันเนี้ย เดือนกันยายนเจ็ดเดือนแล้วผมผมก็ยังโดนห้ามอยู่ผมก็ยังโดนทีมงานห้ามอยู่ เจ็ดเดือนแล้วนะครับผมก็ยังโดนทีมงานห้ามอยู่ไม่รู้เลยสาเหตุอะไร เพิ่งถามเมื่อต้นเดือนไปทีมงานก็บอกว่าไม่เห็นด้วยแม่บอกทีมงานก็บอกว่าไม่โอเค ไม่โอเคอ่ะพี่อู๋ยังไม่ต้องทำดีกว่า ยังเหรอพี่แต่ว่าเหตุผลผมว่าถ้าพวกคุณก็ฟังขึ้นนะ เหตุผลก็คือ เอาชุดหลักให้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 ดีก่อนเอาชุดหลักให้ให้มันนิ่งก่อนให้มันสถานการณ์อะไรมันดีขึ้นก่อน แล้วพี่อู๋ค่อยไปโฟกัสค่อยไปโฟกัสอีกชุดหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเพราะไม่นั้นเนี่ยเอามามันจะกลายเป็นไม่ balance กันเพราะว่า มันก็อีกชุดมันก็ยังแบบป้อแป้อยู่อีกอันนึงก็จะแบบ ก็เลยแบบเออก็เลยฟังทีมงานผมผมก็ฟังไงว่าแบบอ่ะผมก็ไม่แบบไม่อยากใช้มสี่สี่แบบตัดสินด้วยตัวผมเองอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบ เออถือว่าฟังทีมงานแล้วกันอะไรแต่ถามว่าอยากทำแล้วก็มีคนมา แล้วก็ แล้วก็มีคน มีคนมากระซิบว่าแบบเอออยากอยากใช้ อยากใช้ชื่อ Purple Mood Academy ได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ ยินดีไม่เอาเงินเดือนด้วยผมขอใช้ชื่อพี่แล้วถ้าผมเข้าแชมเปี้ยนชิพได้ หรืออะไรเงี้ยแล้วพี่ค่อยให้เงินเดือนผมก็ได้อันนี้อันนี้ก็คือเปิดเผยกันตรงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ยังไม่เอาเลย ผมก็ยังไม่เอาเลยเพราะว่าทีมงานเขาไอ้นี่ไว้นะครับ อืมแค่นั้นเองแต่ พี เอ็ม อยู่ พี ดี ซี ตามกฎก็อดใช่ใช่ มี พี เอ็ม Nursery ไหมครับโอ้โหมึงเอาตั้งแต่เพิ่งเกิดเลยเหรอเพื่อนเสียดายอายุไม่ถึงเอ้ยยัดโดบาสจุลายว่ะเอ้ย เทพเฟสกูว่าสภาพคล่องที่การเงินเป็นหลักหรือเปล่าถามว่าปีนี้สภาพคล่องเพอร์มูดเป็นไงล่ะครับก็ ก็ไม่ได้ขาดแต่ว่าก็ไม่ได้เหลือก็ไม่ได้ขาดแต่ก็ไม่ได้เหลือ ถามว่าปีนี้ลงทุนไปกับการเอาม่อนกลับมาซะเยอะนะครับผมแล้วก็ทีมเราไม่ได้เงินถุงเงินถังไม่ได้มีในทุน ก็ผมก็ต้องนั่งบริหาร ตามสิ่งที่ผมมีอ่ะให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับผมถามว่ามันยังออกดอกออกผลยังตอนนี้ก็คงยังนะครับแต่ว่าปีหน้าก็ ปีหน้าผมจะจริงจังแล้วนะครับ ใจม่วงพองโต <laughs> เกิดมาร้อง PLM ผมได้ข่าวพี่ประมาณสามบรรทัดแล้ว เดี๋ยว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  จริงก็ ปีหน้าผมจะจริงจังกันนะครับ กับเรื่อง PUBG นะครับผม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงมีการนั่งคุยกัน แล้วก็ ก็คงจะ เต็มที่ แล้วทิศทางหรือนโยบาย ในการทำทีมก็ก็คงจะเปลี่ยนไป